อ๋อ นี่งูเห่าเนาะ โอ้ย
เขาต้องสิกดบางอย่างกดนี่เข้าไปป่ะจ๊ะ
กด ปึ๊บ เอางูเห่าได้ไหมครับ งูเห่าได้ไหมครับนี่
สวัสดีครับผมจ่าบอยจีบีครับผม
สวัสดีครับผมอาหลัง JB Channel ครับ
วันนี้มีภารกิจอะไรเรา
ไป
เห็นบอกว่าตั้มวังดูนะครับตั้มวังดูไม่สบาย
ไม่สบาย
โทรมาตอนแรกที่เข้าโรงพยาบาลก็ไม่ได้ไปเยี่ยมเพราะว่าผมก็ติดภารกิจหลายๆอย่างทั้งสงกรานต์ด้วย แล้วก็ทั้ง โรคระบาดด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปวันนี้ถือโอกาสไปเยี่ยมหน่อยนะครับ เราจะพา น้องหลัง เอาสับปะรดภูแลไปเยี่ยมนะครับ ไปเราไปดีกว่า ข่าวว่าตั้มวังดูถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับ ก็เลยต้องมา ดูหน่อย มนุษย์เหมือนกันนะครับ เขาไม่ใช่สัตว์เขาเป็นมนุษย์ โอ้ยเมื่อวานที่นั่งอยู่นี่นี่หว่าตอนที่โทรหา ไป แล้วนะครับ ลงไปเยี่ยมน้องๆหน่อยนะครับ ไม่สบายนะครับ อย่าด่ากูเลยไอ้เหี้ย <laughs> เอาเต็มที่แล้วกัน ถ้าเห็นว่าสิ่งที่ผมทำมันไม่ถูกต้องก็ด่าเอาเลยนะครับ เอาที่ท่านสบายใจแล้วกัน ผมมาเยี่ยมมนุษย์คนหนึ่งนะครับ พี่น้องกัน อ่ะ ก็มาถึงบ้านพี่แดงแล้วนะครับ อ่ะยูฮู อ้าวนี่ไงมาเจอแล้วเจอตั้มวังดู
ครับสวัสดีครับผม
นี่ตัวจริงเสียงจริงได้ข่าวว่า ไปเข้าวัดเอ้ยไม่ใช่โรงพยาบาลมา
ครับผม
ดีขึ้นแล้วเนาะ เอาลังเอาของฝากมาให้
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
จันแดง
จันแดงออกไปรับของครับผม
โอ้โหนี่มีส้มตำด้วยนะครับส้มตำแก้โควิด
กำลังจะกิน ครับขอบคุณมากครับ
หลังเอา สับปะรดภูแลอันนี้ แบบยังไม่ได้ปอกนะอันนี้แบบปอกอ่ะอันนี้เอาไป หั่นๆก็กินได้เลย
ปอกก็เป็นแล้ว
กินเปลือกแล้วก็เนื้อทิ้ง
เปลือกก็เนี่ยทิมแล้วเห็นกินแต่เปลือก
อันนี้ก็คือเป็นแบบสับปะรดปอกเอายกขึ้นมาหน่อย นี่ภูแลปอกเองกับมือนะเว้ย
โอ้
ปอกแล้ว
อันนี้มีปอกเองกับมือ
ที่สวน ฆ่าเชื้อเรียบร้อยใส่เกลือเรียบร้อย
ครับแต่ไอเอานี่มาให้
ครับก็มาเยี่ยมตั้มวังดูนะครับเขา เข้าโรงพยาบาลนะครับตอนนั้นก็ไม่ได้มาเยี่ยม
ยืมสตันเมียนมาไหม
ไม่ได้มาว่าจะมาแล้วล่ะพอดีว่าไป เอ็ดเมียกันนิดนึง
อ๋อ
<laughs> ก็เลยมาคิดว่าเป็นคนในครอบครัวนะที่ผมเอ็ดไปที่ผมว่าไปก็คือรักนั่นแหละในครอบครัวนะครับ ก็ เป็นเรื่องส่วนตัวภายในนะไม่พูดถึงดีกว่านะวันนี้ผมถือว่าผมเป็นคนในครอบครัวผมก็มีสิทธิ์ที่จะว่าต่อว่าได้นะครับเพื่อไม่ให้พูดอะไรที่ไม่ดีนะครับ อันนี้ก็มาเยี่ยมตั้มวังดูเขา ตอนที่ว่าก่อนที่เข้าโรงพยาบาลนะก่อนจัง สงกรานต์นั่นแหละ ผมก็รับทราบข่าวอยู่แต่ว่า มีพี่แดงดูแลอยู่ผมก็ต้องเดินทางวันนั้นพี่เดินทางพอดี
ครับ
วันที่โทรหาพี่เดินทางไปเชียงรายพอดีก็เลยไม่ได้มาเยี่ยม
ไปเชียงรายพอดี
ก็วันนี้มา ก็มาดู
สวัสดีครับ
นะให้ดูให้เห็นว่า ความเป็นพี่เป็นน้องกันยังอยู่นะครับ เรายังไม่
สวัสดีครับผม
ได้ตัดขาดอะไรกันยัง เป็นเพื่อนร่วมโลกกันอยู่นะครับเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิม เจ็บป่วยก็ต้องมาดูแลกันมีโอกาสก็เอาของมาฝากมาเยี่ยม
คุยกันตลอด
คุยกันตลอดครับ
โทรหากันตลอด
ตั้มนะครับ อ่ะวันนี้กินอะไรตั้ม วันนี้จะกินข้าวโชว์นะครับเอ้ากินกับสับปะรดกับข้าว
กิน
จะบอกให้เมนูนี้เมนูสุดยอด
กับข้าวเหรอ
วันนี้ถือโอกาสมานั่งดูตั้มมาดูกินข้าวกินอะไรบ้าง
อืม กำลังจะกิน
สับปะรด
ไอ้ซื้อข้าวเหนียวมาให้
รับรองได้ เองก็ชอบติดใจอ่ะแก
เดี๋ยวเอาจานกัน
เอามีดมาหนึ่งมาผ่าน รับรองได้ ถูกใจแน่นอน นี่บรรยากาศบ้านพี่แดงนะครับพี่แดงก็ เขา มีเถียงนาเถียงห้างนะชื่อเดียวกับค่ายแกเลยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง โควิดนะครับ ก็ safe safe กันช่วงนักร้องนักดนตรีก็ยังไม่มี
ไปเซล บ่ค่อยมา บ่ค่อยได้ไปเซบ่ค่อยได้
ก็ นี่ วันนี้ถือโอกาสคลิปกินเลยแล้วกัน
อืม
นี่ เอามีดผ่าไปเลยก็ได้
กินได้คือเขาบ่
นี่เขามีส้มตำด้วยเป็นไงเล่า
อันนี้ ตัดเลย
กันเลย ส้มตำภูแลจากไร่พี่เอง
โอ้ เอาไปสองหน่วยพอละ
กินลูกเดียวไปก่อน
อ่ะ
ติดใจเดี๋ยวก็นั่น
เอา ลูกเดียวก็ได้ ลูกเล็กๆนี่แหละครับ
หมอว่าเป็นไงบ้าง
อันนี้สับปะรด
ภูแล
ภูแลนะครับ
มีเชียงราย
ของพี่ตา
ที่เชียงราย
โอ้มาจากเชียงรายเลยเหรอ
มีที่เดียวแหละ
อืม
ลองทำท่าชิมดู
ที่อื่นก็ที่อื่นก็มีแต่ว่าปลูกแล้วมันไม่หวานเหมือนเชียงราย
อันนี้สับปะรดภาคเหนือ
ภาคเหนือ
โอ้ก็ต้องอู้เหนือเนาะ
โอ้เหนือ
นี่
มาดูเดี๋ยว
มะนัดนะครับมะนัด บ้านผมเอิ้นมะนัด
หรือว่าเขียบบ้านเรานั่นเองเฮ้ย
ไม่ใช่ครับ อันนี้ภาษาเหนือเลยนะครับผม
นี่เป็น
มาละ
ปูแลมาลองดูอาจารย์ตั้มมาดูนะครับมากินข้าวเหนียวกับปูแลเดี๋ยวรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับอร่อยแน่นอน
ผมพูดเหนือเลย ครับผม คำแรกครับอันเขียวว่ามีเนี่ยผมกินแต่แบบนี้แหละครับได้แบบนี้
เป็นไงคำแรกรู้สึก
มันหวาน หวานด้วยแล้วก็หอมด้วยครับ มันหอมไม่ใช่แบบ
ไม่เหมือนสับปะรดทั่วไป
สับปะรดทั่วไป
หอมหวาน
หอมเหมือนน้ำผึ้ง
แพ็คกิ้งเลย
ขอบคุณพี่จ๋ามากนะครับ เรื่องคนว่าเอ้ย ผิดกันผิดกันผิดกันบ่เคยผิดกันอย่างเดียวนะครับพี่จ๋า
ไม่ได้ผิดกับผม เดี๋ยวมีอะไรฝากถึงอาจารย์อ๊อดไม่ได้ข่าวอาจารย์อ๊อดไหม
ตามพี่ข่าวอยู่ครับ
อาจารย์อ๊อดน็อก
แล้วผม
เข้าโรงพยาบาลเมื่อเช้าพี่ก็ถามตั้มอยู่ว่า
เขาว่าได้อยู่ ผมเขาไปเบิ่งบ่ได้นะครับ ก็เป็นห่วงเราอยู่ จากหัวใจล่ะเอาว่าพี่แดงมาบอกนะครับ
เช้าถาม
แล้วมาบอก
เฮียตั้มอยู่ว่าเป็นไงบ้างก็ยังพอรู้สึกตัวอยู่
เลย ไอ้ FC ผมคอมเมนต์มาบอกเนาะ ว่าไอ้ อาจารย์อ๊อด ไม่สบายนะพี่ ผมเลย ดูเนี่ยขวัญลอยเซิงนะครับ แชร์คลิปมา ผมก็เลยเข้าไปคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้อ้ายเรา คือว่าเรื่องที่มันผ่านมามันก็ ให้เรียวไปแล้ว
เสียดายมันช่วงนี้มันพี่ไปเยี่ยมแกไม่ได้
มันไปเลย
จะไปต่างจังหวัดก็ไม่ได้ โอ้
นั่ง
แซ่บ แซ่บแท้
เอามา
พี่ปุ้ยไม่อยู่ นี่ อร่อยนะ
มันหวานหอม
รุ่นนี้มันฉ่ำแล้วพี่เอามารุ่นนี้ฉ่ำ
นี่แหละเลย
นี่ครับบรรยากาศ ที่เขาอยู่นะก็ รอบบริเวณก็น่าอยู่ดีนะครับ
ก็มีเตียงมีอะไรแล้วครับก็
อากาศเย็นดีมีเตียงห้องนอนเขา
นอน
ตอนนี้บ้านพี่ก็ สงบเงียบวันนี้กำลังบุกเบิกทำ มะนาวอยู่ ก็รักษาสุขภาพ
ก็
ออกไปไหนก็ระวังตัวเองแล้วกัน
ไม่ค่อยออกครับตอนนี้ก็หากินแถวๆนี้
เราไม่นำพาแล้วเราก็ไม่ไปหา โรคต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างระวังตัวเอง
ไม่แม่นไม่อยากเข้าไปหาไอ้
ไปลำบากตอนนี้
ครับ มันไปลำบากเลยครับ
พี่ก็ไม่รับแขกตรงนี้ไม่รู้มาจากไหนมานี่ก็ทิ้งระยะห่างนะครับทิ้งระยะห่าง
อยู่ห่างกัน
อันนี้น้องไม่ใส่แมสเพราะว่าเขากินข้าวนะครับอย่าเพิ่งโลกสวยนะครับเขากำลังตอนที่ผมมาเนี่ยเขาเตรียมกับข้าวไว้แล้ว
ครับ นี่ แม่
เขากำลังจะกินข้าวเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีแน่นอนเฮ้ยทำไมไม่ใส่แมสอ่ะคนกินข้าวนะครับคุณกินข้าวคุณ
ครับผม มันเขาได้ไม่ได้หรอครับผม
ก็ไม่ใส่เพราะว่าเขาเตรียมตั้งโต๊ะอาหารไว้แล้วส่วนผมกับอาหลังนั้น นี่นะครับ ส่วนผมกับอาหลังก็
ก็
ใส่นะครับ ใส่มาด้วยกันในรถสองคนก็ใส่นะครับ เพราะตามกฎหมายแล้วเขาก็ให้ใส่อยู่แล้ว ออกนอกเคหสถานต้องใส่นะครับ ผมก็ใส่แล้วหลังเขาอยู่กับผมตลอดอยู่กับบ้านตลอดเป็นก็เป็นด้วยกันนี่แหละ
หูกลับ
<laughs> ใช่ไหมไม่เป็นคือไม่เป็นนะครับ
อืม
อันนี้ก็เลยมา หา
ไม่เสียบ
ตั้มวังดู่เอาของมาฝากแล้วก็มาถามไถ่อาการว่าเจ็บป่วยเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ก็เมื่อเช้าก็ได้โทรหาเมื่อคืนเนาะเมื่อคืนโทรหาขวัญ
เมื่อคืนครับ
ก็เลยบอกแล้วพี่ตั้งใจว่าจะเข้ามาอยู่แล้วว่าตอนนี้คือ
อืม
ถามมาหาถามไถ่ทุกสุขอย่างที่เองบอกก่อนที่พี่จะไปเชียงรายสงกรานต์น่ะโทรหาพี่แล้วล่ะว่าไม่สบายบังเอิญวันนั้นพี่เตรียมตัวเดินทางพอดี
ครับ
ก็เลยไม่ได้เข้ามา ก็เลยไม่อยากจะเข้ามาวุ่นวายเรื่องเกี่ยวกับโรคโควิด <laughs> พาโควิดไปนู่นไปนั่นนี่อีก
คือว่า ตอนไปอ้ายไปส่ง
พี่แดง
ยังไม่หาโหน บ่าย 3มาสั่น ไปโรงพยาบาลนะครับ ไปตั้งแต่เช้า ได้2 โมง ว่าบ่าย
นี่
3
เดี๋ยวพี่ปอกนี่ให้กินทำแบบนี้ มันจะถือขั้วได้นี่แต่มีดมันต้องคม
อืม
ปึ๊บเดี๋ยวนะมีดมันไม่ค่อยคม ปึ๊บ เวลาปอกกินอ่ะ ปึ๊บ
อืม
เอาหยิบทีเนี้ยหยิบขั้วเลย
อืม
นี่เห็นไหม
อย่างนี้
ใส่ถุงก็ประมาณนี้พี่ก็ทำอย่างนี้แหละตอนนี้หลังก็ขายอยู่ทุกวัน
อันนี้ลูกก็เท่าไหร่ครับเนี่ยก็ขาย
ลูกหนึ่งตกประมาณเกือบ40 บาท ถ้าปอกแล้ว
โอ้
นะ ถ้าใส่ถุงเนี่ยพี่ก็หั่นอันนี้ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งมันได้ประมาณ8 ชิ้น แต่นี่มันจะเหลือประมาณ2
อืม
ชิ้นสรุปแล้วก็ลูกหนึ่งประมาณเกือบ30 บาท ถ้าปอกแล้วนะ ในสวนไม่แพงหรอกแต่มันค่าขนส่งมันแพง ค่าขนส่งค่า
เพราะว่า คนที่ชอบหวานหอมนะครับ
มันห
ก็ไปอุดหนุนไอ้เราแต่
อม มันหอมกว่าสับปะรดยี่ห้ออื่นนะครับ
มีค่ายเยอะเลยใช่ไหม
เยอะเยอะเอามาเยอะอยู่
ครับ
สายสี่
ไปอุดหนุนได้นะครับ
ขายอยู่หน้าค่ายแหละ
ราคาส่งราคาขายก็ไปคุยกับพี่บอยเอง
ตอนนี้ขายอยู่หน้าสวนก็กิโลละ50 บาท
อืมโอ้โหถูกมาก
ถ้าเป็นถุงก็ถุงละ20 บาททำถุงแบบแกะแบบปอกให้แล้วเนี่ย
ครับ
ปอกนี่โคตรทรมานมือเลย แต่ว่าก็ใส่แมสใส่ถุงมือแล้วก็ใส่แมส
อืม
safe อยู่ safe อยู่ วันนี้ใช้เลนส์วายใช้เลนส์วายมันถึงได้กว้าง บนกว้างล่างเห็นไหมใช้เลนส์วาย
คิดถึง คิดถึงอยู่ครับแต่ไป ไม่ได้จริงๆ
ขวัญใช้ขวัญก็ทำงาน
อืม แต่ขวัญลอยเซิงนี่ก็เป็นคล้ายๆแบบ เป็นน้องชายผมนะครับ ที่ทำงานอยู่ เฮียตั้มแต่ก่อนเนาะแต่เดี๋ยวนี้ก็ ทำงานกับพี่บอยนะครับ ก็
อยู่นั่นแหละทำบ้าน
เฮ็ดงานก่อสร้างแน่ล้างรถแน่ครับ ก็เอาผู้ชายเด็กหน่อยเนาะมันกำลังสร้างตัว จะข่าวว่ามีห้องใส่แล้ว อือหือ
มีทองใส่แล้วเขารู้จักเก็บนะนั่นน่ะ ขาดแต่คนใส่
อืม
<laughs> มีทองแล้วแต่ขาดคนใส่ไว้ หาให้อยู่ตอนเนี้ยมันก็ไม่เอาเดี๋ยวจะเอาไปซะเองเลย
อืม มากกระเทยผมน้องเลย
เห็นผู้ชายมาลิกๆ
เห็นไหมเลยโอ้แมงวันเหรอ
นี่กินเนี่ย
ไม่ได้อะ
นี่ก็มาดูมาเยี่ยมเยียนครับใครที่เป็น FC ของตั้มวังดู่ก็ฝากกำลังใจมาให้ได้นะไม่สู้ชีวิตต่อไป
ก็
ตอนนี้เขาก็เผาลงเยอะแล้วนะครับไม่มีดราม่าด่าใครนะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไม่ด่ากัน
โรคภัยก็ไม่มีแล้ว
save ตัวเอง
นะครับ
รอให้ทุกอย่างมันเข้าเหตุการณ์ปกติก่อนนะเพลงที่พี่บอกว่าจะทำให้พี่จะทำเหมือนเดิมตอนนี้มันยัง อะไรมันยังไม่เข้าโลกเข้ารอย เข้าที่เข้าทาง
ก็
นะเพลงค่ายพี่ยังไม่ทำเลยตอนนี้เงียบไม่
ขอบคุณพันช่องไอ้นะเนาะก็ มีสปอนเซอร์เพลงนะครับสปอนเซอร์สนับสนุนช่อง ก็ได้ซื้อเต็นท์มาให้เดี๋ยวห้องคอยเบิ่ง
เป็นเหรอ
อยู่ข้างนอกครับเต็นท์แดงครับ
อ๋อที่นั่งเมื่อกี้เหรอ
โต๊ะบังฮอตนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผมเนี่ยที่บนเลยลืมผมเนาะ ก็เมื่อคืนนี้ก็ มิตรโอชานะครับผมไอ้ไม่ใช่ ไอ้มิตรแท้นะครับบริษัทมิตรแท้นะ เอาไอ้ มุ้งมาให้ นะครับของ มุ้งใหม่ครับมุ้งใหญ่
นอนสี่คนได้ไหมน่ะ
นอนสี่คนได้ครับ สี่คนได้แน่นอน
นอนสี่คนได้
สี่คนได้แน่นอน
คือว่า ขาที่เท่ากันหมด ถ้านอนสี่คนนี่พอดีเลยครับมุ้ง
เป๊ะเลย กินเรื่อยๆกินไปกิน
มันพอดีคำเลยเนาะ
มัน ขับถ่ายดีใช่
รับรองเลยเนาะ
อร่อยหม้อร่องเลยเนี่ย
อร่อยหม้อร่อง
แล้วนี่คือบักม่วง
อืม
ม่วงน้ำบักใหม่ครับ มันหลอมนั่นเนี่ย
จะเปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยว ถ้าไปเจอลูกที่เขียวๆหน่อยมันจะเปรี้ยวอมหวาน
ตอนนี้ครับผม ก็บ่ได้ ว่าสิอหย่างเนาะเสียงผมก็มาแล้วผมก็ได้ด้วยกำลังผมนะครับหาเงินเองครับช่วงนี้ ตั้มต้องดูหาเงินอย่างไรนะครับ ผมก็อยู่น้ำเพลงเนาะ ผมก็ให้อ้ายซื้อเครื่องเสียงให้ เครื่องเสียงไงนะครับเพราะมีหล่อ ผมก็ไปเปิดหมวกน้ำตลาดที่เก่า
ตอนนี้ไปที่ไหนบ้างตอนนี้
ตอนนี้ก็โยมโอ้มิแม่มเนี่ยครับ
อ๋อไม่แน่
แถวไอ้กระทุ่มแบนเนี่ยครับ ทุ่มแบนสมุทรสาครก็ไปนะครับ ก็ ลูกพี่เขาซื้อมอเตอร์ไซค์ให้คันหนึ่งนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ซาเล้ง เขาสิขี่ไปใส่มาใส่ใส่เครื่องเสียง ใส่เครื่องเสียง ก็มีทั้งทีมงานนี่ ไอ้สาวจันทร์คุณโก้ พัฒนาตะจง
พัฒนาจง
เห็นไหม
คอยดูแลเรื่อยๆอยู่ใกล้ๆฝากแกอยู่ฝากให้แกดูแลอยู่แกมาก็ให้แกมาดูแล
ก็ดูแล อาทิตย์ละเทียสองเทียนะครับยังไม่เห็นน้ำกิน ก็ฝากช่องไปน้ำอลังนะครับผม นะครับแบบผู้ลางคนเอ้า สันตั้มออกช่องใดแน่ได้ข่าวว่าออกช่องหลาย ไม่ช่องอาลังนะครับผมอาลังฟิชชิ่งนะครับ
อลังเจบี
อันนี้เปลี่ยนชื่อ
อลังเจบี
อ๋อเดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อเป็นอาลังเจบีนะครับเป็นน้องไซพี่บอยเป็นน้องฮักพี่บอยเนาะ แล้วก็ ช่องพี่บอยผมก็ยังออกคือเก่านะครับผมแต่บ่ได้ว่า
นานๆจะมาหา
นานๆสิมาหา
กินให้อิ่มกินให้เต็มที่ไปเลย
เดี๋ยวก่อนนะ
โอกาสปีละครั้งน่าจะได้กินภูแลเนี่ย
ครับ
ถ้าพี่ไม่ได้ขึ้นเชียงรายก็ไม่ได้กินหรอก
มันไม่เปรี้ยวเลยนะครับมันหอม มันเข่ากล้องนึง
อืม
มันกินอ่ะ
มีโอกาสกินกินไป ภูแลปีละครั้งถึงจะได้กิน เดี๋ยวพี่กำ
มามื้อนี้ว่าสิให้อ้ายได้ก็
ลังทำสวนมะนาวอยู่ที่นี่แหละ
มันก็เฮ็ด เพจล่าผีเนี่ยเพจ ผีเห็นผี
ดูไหมพี่ตอนพี่ไปไลฟ์สดอยู่ป่าช้า <laughs> เดี๋ยวจะมาทำที่นี่แหละไปหา เพจ
มันไม่ออกเปรี้ยวหวาน
หา
ลูกนึงนะครับ ก็มีถึง3รสชาติ แต่ บางลูกนี่จะหวานหอมเลย ที่น้ำผึ้ง แล้วก็ โอ้มือหนึ่ง ปลาแดง แกมีลูกศิษย์นะครับก็ เอาน้ำผึ้งมาถวาย ก็เลยกินนะครับ
กินน้ำผึ้งได้ดี
กินแล้วกินคำเล็กๆนะครับ เดินไปเข้าห้องน้ำ หัวใจเต้นเร็วนะครับ เป็นขอเตือนใจไว้นะครับผมน้ำผึ้งมันคืออยู่บ้านนอกเขาเนาะ น้ำผึ้งในเมือง
น้ำตาล
อาจจะเป็นน้ำตาลอาจจะเป็นขวดเหล้า เพราะป๋าแดงแพ้แอลกอฮอล์นะครับจะไปกินเหล้าเลย อาจจะเป็นขวดเหล้าเนาะขวดเหล้าสี แสงโสมหงท้องมันเนี่ยมันเป็นคือขวดน้ำปลา เขาก็มาให้มันจะเป็นแบบนี้ครับผม กินประมาณนี้
แพ็กกิ้งตามปะ
ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมเนาะ เป็นประมาณนี้เป็นขวด
อันนี้น้ำผึ้งนะไม่ใช่เหล้านะน้ำผึ้ง
เป็นน้ำผึ้งครับผม แล้วมันนี่อัน เพิ่นกินน่ะ เป็นอาการนะครับคนที่แพ้หัวใจเต้นเร็วกล้ามเนื้ออ่อนแรง ขี้แตกเหี่ยวเหียนะครับ
แบบ
กับแบบ อู้แบบ ใจแบบเต้นเลยอ่ะ
ได้ป่ะครับ
แล้ว มันก็ ไอ้ ต้องผมกับแพ้กุ้ง แล้วแพ้ไปเจ้าหัว มันเนี่ยมันจะมีมันเนาะกุ้งใหญ่เนาะข้างหลังเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
หัวมันจะมีมัน ผมแพ้มันกุ้งแต่ตัวไม่แพ้
มันตุ้ย อ๋อที่แพ้กุ้ง
แพ้
แพ้หัว
มัน
อ๋อ
นะครับ
ไม่แพ้กูเนี่ย
เป็น
<laughs> รอเล่นนะครับไม่ยอม
ไอ้ บอกกันไว้นะครับบอกพี่น้องไว้
โอ้
จริงๆเขาแพ้กุ้งเขาไม่ได้แพ้กุ้งครับผม
อืม
แพ้หัวมัน
หัวมันกุ้ง
เป็นมันนะครับหมอว่าแพ้หัวไอ้แพ้มัน อยู่ที่หัวมันกุ้งอ่ะ
อืม
รอดตัวรอดตัว แบตหมด
ตกแรงนะผมยังไม่ขึ้นมากอ่ะ พาไปกินที่ร้านอาหาร ไอ้นี่ร้านอาหารปิดแล้วไม่ได้ไป
ลืมดึงเลยดึงแล้ว ลืมดึง
เฮ้ย เจ้าชอบอ่ะ มันง่ายเลยใส่ไปไหนครับใส่แบบนี้
เนี่ยไหนลองแย่ให้ดูดัง
ใส่แบบนี้ครับสองเหลี่ยม
โอ้ ที่แรกไม่เห็นเนี่ยที่แรกไม่ค่อยมีเนี่ยน่ะนี่ออก
ข้างบนมีห้านะครับข้างบนมีห้าสี่
ไหน
ข้างล่างนี่ น่าจะประมาณแปดสี่
ทำหน้าย่นได้อยู่ใช่ไหม
นะ
หน้าย่นทำได้อยู่ใช่ไหม
ได้ครับ
ไม่เหลือ
แต่ว่า ก็ ฟันไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับใช้ลิ้น
อ๋อลองทำให้ดูจากรูปได้ไหมครับจากฉากได้ไหมครับ
อืม
อืม
นี่แหละได้ปกแล้ว
มันแบบ ถ้าทำบ่อยๆนะครับการมันจะย้ายผมไม่ค่อยทำหรอก แต่ถามว่าเป็นอย่างที่เฮ็ดได้ บ่แม่นเฮ็ดได้เลยครับพี่น้อง มันมีนักมายากล มาเรียนอยู่อำเภอนะครับไอ้อำเภอไอ้ ที่ผมอยู่ล่ะ ทางบ้านพี่จอนนี่เนาะ มันพึ่งคอแหมปึ๊บปึ๊บพึ่งงูเห่านี่แหม
อืม
เฮ้ย เขาเลยอยากเรียนโดยเจ้าของเป็นสายลวงครับผมก็เลยเข้าไปถามเพิ่น นะพิมพ์แล้ว ก็เลยเข้าไปถามเพิ่นว่า พี่ เป็นคนจังหวัดไหนโอ้ผมเป็นคนอุดรเอ้า คนอุดรเอ้า ของเขาบอกอีสานได้โอ้คนอีสานตัวนี้ก็เลยเพิ่นเลยบอกว่าให้ เฮ็ดจังไดคือพึ่งคอได้นะ
ครับ
<laughs> คนจะคู่อยากเขียนนี่ไม่ตั้มวังดูแหละครับผมอยากคู่อยากเขียนจนก็เลยจำก็เลยดึงกันเนี่ยผมน่ะ
อ๋อ
ดึงดังปื๊ดหลดคราวนี้ก็ดึงดังปื๊ดหลด
อืม
ก็เลยเป็นจังซี่
อันนี้เส้นข้อวะนี่
อันนี้งูเห่า
ผมบอกเลยว่า
<laughs> งู
แผ่แม่เบี้ย
เมียน1 ใน 100เนี่ย ถ้าไปเฮ็ดได้นี่ก็สิเก่ง
ไหนไหนลองดูอีกจักรอบได้ไหมครับ
<laughs> อันนี้หัดเนี่ย ถึงจะพับหน้าได้
อ๋อลองทำทั้ง อ๋อนี่งูเห่าเนาะโอ้ย
นะครับแล้วก็
<laughs>
กดบางงี้แล้วก็กดบางงี้เนาะ
เออ
เขาต้องสิกดบางงี้กดนี่เข้าไปบ่จ้ะ
เออกด ปึ๊บ เอางูเห่าได้ไหมครับงูเห่าได้ไหมครับนี่
บ่มันดึงบ่มันนี่ว่า อะไรพี่น้อง <coughs> แล้วก็ ที่ผมไอว่าแม่นผมเป็นโควิดเด้ เป็น ปอดติดเชื้อนะครับผมก็ บ่เชิงว่าเป็นโรคอันนี้ดอก
คุณจันออสกำลังปลอดติดเชื้อ
ปลาแดงมาพอดี
มาแล้วพี่แดงมาแล้ว
ครับ สำหรับ พี่น้องนะครับที่ ยัง คิดลบอยู่นะครับผมให้คิดบวกนะครับทั้งผมไปหา ไอ้ปุ๊ทั้งผมไปหาไอ้จอนนี่จังซี่เอาคือว่า ไอ้เลิกร่วมงานกันแล้วนะครับมีแต่หายนะอะไรบักนี้นะครับ ลองขอมาหาผมเบิ่งนะครับผู้ใดมีอคติกับผมนะครับ ให้พิจารณาเบิ่งว่า ผมเนี่ย ได้ไป เดี๋ยวนี้เนาะผมเฮ็ดคอนเทนต์ผมสิเฮ็ดคอนเทนต์แบบ
พี่แดงดีครับนี่พี่แดงมาแล้วครับผมพี่แดงเจ้าของบ้าน
มาพอดี
<laughs> เอารถมาฝากด้วยพี่ทั้งแบบ
ครับผมครับผม
ปอกแล้วไม่ปอกลองชิมดู เสี่ยงตายไปแล้วคนหนึ่ง <laughs>
อุ้ยแถว
อร่อยอร่อยอร่อย
นี่ก็เพื่อนพี่แดง
ตัวแดง
นี่ลองตัวใหม่ด้วยมาเล่นลองตัวนี้หน่อย
อยากให้ คิดบวกนะครับผู้ใดที่ บ่แม่นอยากคอมเมนต์ จังใดก็คอมเมนต์นะครับแต่เขามาเล่นนำกันเบิ่งนะครับผมเขามาหาผมเบิ่งตอนนี้ผมก็สิ มื้อนี้วันหยังก็ฮะ
พุธ
นัดกันวันเสาร์นะครับแต่ว่าสิไปแจกเขาบ่ฮู้ว่าสิไปแจกได้บ่นะครับสิเฮ็ดข้าวผัดผมสิเฮ็ดข้าวผัดผมสิซื้อข้าวสารด้วยเงินผมนะ ด้วยเงินผมนะครับไม่ ผมจะไม่ยุ่งกับตังของ ในห้างหรือตังที่ คนที่เลี้ยงดูผมมาผมจะไม่ยุ่งนะครับหรือจะ ให้ผมไปขอพี่บอยพี่บอยเอามาเฮ็ดบุญนะผมไม่ขอนะครับผมไม่รับบริจาคจากใครผมจะเอาตังค์ผมนี่แหละ นะครับแล้วก็เฮ็ดข้าวผัด แต่ว่าสิไปแจกได้บ่หั่น <laughs> เดี๋ยวรอเบิ่งโควิดนี่แหละครับ ไอ้ว่าสิไปแจกวันเสาร์นี่แหละครับเนาะกับทีมงานไอ้ สาวจันทร์คนโก้นะครับผู้ที่เฮ็ด
ทำที่ไหนแจกที่ไหน
กับเขา แจก น่าจะแถวแถวกระทุ่มแบนหรือสมุทรสาครนี่แหละครับเพราะว่า ตาม ตามเซเว่นนะครับ จะมีคนเร่ร่อน เขาสิไปตามเซเว่น โฆษณาเซเว่นด้วย นะครับ สิไปตามเซเว่นแล้วก็ ไปนี่ก็แจกข้าวแจก น้ำนะครับมีกล่องโฟมมีอย่างเดียว แล้วก็สิไปซื้อข้าวนี่ก็ประมาณ20 โลนี่ก็ มันผัดทันบ่บุครับผมนะ ก็น่าจะไปเฮ็ดเครื่องมือ ไปเฮ็ดตอนเช้าไปแจกตอน บ่าย 2 สินะครับนะ ผู้ใดที่ อยากไปนำเอาจั่งซี้ซะผมจะเอาซาเล้งผมไปนำนะครับผมเพราะว่าไปไกลบ่ได้ซาเล้ง ไกลสุดก็สมุทรสาครนะครับนะ ก็สิไปขี่ไปข้างทางล่ะ เห็นคนเร่ร่อนแต่ว่าคนเร่ร่อนส่วนมากสิยามมื้อคืนหลาย แต่ก็สิ บ่เสี่ยงยามมื้อคืนนะครับ
ยังขึ้นบ่ไปหรอก
ยามมื้อคืนผมสิบ่เสี่ยงเพราะว่าสิไปตอนเที่ยง ตอนบ่ายจังซี้นะ บัดนี้ มันก็สิ เขาเจ้าก็สินอนอยู่หน้าเซเว่นนะต้องผมไปเปิดหมวกผมเห็นหม้องใดก็ แถวกระทุ่มแบนนี่ก็หลายอยู่ คนเราอาจจะตกงานนะครับผมผู้ลางคนอาจจะตกงาน แล้วก็บ่มีเงินกลับบ้านจังซี้นะครับตัดสินใจ บ่กลับก็ได้จังซี้นะก็นอนนำข้างทาง เพื่อให้เป็นอิสระของเจ้าของนะครับคนเรามันเกิดมานะครับผมมันเลือกเกิดบ่ได้หรอกนะครับผมแต่เลือกที่จะปฏิบัติได้คนเราบ่สิปฏิบัติหยังนะครับผมตอนนี้ผมก็เฮ็ด สิพยายามเฮ็ดบุญให้เจ้าของเฮ็ดบุญให้พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนนะครับไปวัดปล่อยปลาเนี่ยอิหยังเนี่ยแต่ผมก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ลูกพี่พาไปปล่อยปลาเกือบซุอาทิตย์ละ นะครับอาทิตย์ละเที่ยเนี่ยไปเฮ็ดบุญเนี่ย ผมเห็นคน ขอทานบ่ได้เห็นคนลำบากกว่าบ่ได้ ตอนนี้นี่ผมคิดว่านะครับผม มีอะไรที่จะช่วยกันได้ก็ ช่วยกันนะครับผม ในภาวะเศรษฐกิจจังซี่เป็นกำลังใจสู่คู่สู่คนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ดีใจอยู่อ้ายมานะครับโทรนัดกันแต่เมื่อคืนนี้
หน้าจอมา
เอา บักนัดมาให้ อยากซื้อบักนัดนะครับผม ไป เนี่ยอะไรซอยอะไรนะพี่
กระทุ่มล้ม19
กระทุ่มล้ม19นะครับที่ผมเคยอยู่เนาะ
หน้าค่าย
ไปเข้าไป ซอยกระทุ่มล้ม19หมู่บ้านวิลล่า
หมู่บ้านบุญทรัพย์ เลยบุญทรัพย์ไปนิดเดียว
เลยวินทรัพย์ไปนิดเดียวแล้วก็ไม่ถึงนะครับผมข้ามสะพานไปนะครับผมเราไม่ต้องเลี้ยวขวาคือข้ามสะพานตรงข้างซ้ายมือนะครับ ตรงมาเลยแล้วก็สิไปฮอดค่าย JB เนาะ หรือพิมพ์ก็ได้พิมพ์ไปก็ได้กระทุ่มล้ม19นะครับ ไอ้ บักนัดครับผม ไอ้หวานหอม
ภูแล
บักนัด จังหวัดเชียงราย โอ้มาไกลแต่ว่าหวาน
สวนพี่เอง สวนพี่แหละปลูกไว้
หวานหอม
ปีละครั้งปีละครั้ง
ปีละเที่ยครับผม
4 ปีแล้วไม่ได้ขึ้นไป <laughs> ไม่ได้กลับบ้านเลย
ถ้าปอกเปลือกนี่โลละ50
ปีนี้ไปก็เลยขนมา
บาทใช่ไหม
ถ้าปอกไอโลละ100 กว่า
โลละ100 กว่า ถ้าไม่ปอกโลละ 50 บาทนะครับ
ถ้าไม่ปอกโล 50 บาท
อามว่าบ่เพียง อันนี้เอามาฝาก
โอ้ไม่รู้จะทำอะไรพี่แดงเดี๋ยวนี้
อันนี้ก็เอามาฝากตาแดง
เอามาฝากแดง
<laughs> เอามาฝากตาแดง
เอาเนื้อออกเอาเปลือกไว้กินนะเปลือกมันสวย
เดี๋ยวผมกินเปลือก
โอเค
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ผู้ใดที่มาเขาเบิ่งนะครับ ผมขอให้ มีความสุขขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในการงานร่ำๆรวยๆนะครับ ผมโชคดีในงวดนี้ก็แล้วกัน สวัสดีครับ
โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ น้องมาเยี่ยมมาเที่ยวหานะใครจะว่าสิ่งที่ผมทำไม่ถูกต้องก็แล้วแต่คุณจะคิดนะคุณจะด่าอะไรก็ว่าเอาที่สบายใจแล้วกัน ผมก็ไม่ได้มาทำตลอดนะครับในเนี้ยน้องเขาโทรหาเมื่อวานว่าพี่ผมออกจากโรงพยาบาลมาแล้วนะครับได้มาพักที่บ้านแล้วก็พี่แดงก็ได้เอามาดูแลเหมือนเดิมก็มาเยี่ยมเยียนพี่ชายด้วยนะครับเอาของมาฝาก
เก็บมาดีกัน
คงไม่ได้มีกิจกรรมอะไรร่วมกันตอนนี้เพราะว่าช่วงนี้มันโรคถึงว่านะครับทำอะไรก็ลำบากพี่ จะออกไปไหนก็โอ้โหเราก็ไม่ได้กลัวนะเราก็กลัวเขากลัวเรา <laughs> ผมไปเชียงรายนี่ผมไม่ได้ออกจากบ้านเลยพี่เข้าสวนอยู่บ้าน เราก็คิดถึงเขาเนาะใจเขาใจเราตอนนี้มันโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จากลาพี่น้องไปเท่านี้ก่อนยังไงก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปอื่นๆที่ทำเอาไว้ช่วงนี้ผมอาจจะยังไม่ได้ทำคลิปดราม่านะครับแต่ทำคลิปสวนเข้าสวนอยากจะสร้างอนาคต ตอนระหว่างที่วิกฤตช่วงนี้ก่อนนะครับเพื่อจะให้อนาคตมันตอบโจทย์ของมันเองเกี่ยวกับเกษตรที่ผมรักนะครับทุ่มเทกับมันอยู่ แล้วก็ใครที่เป็นแม่ค้าพ่อค้าคอยดูเอาแล้วกันนะครับแต่เจอแต่คอนเทนต์เกษตรช่วงหลังๆนี้นะครับช่วงนี้จากลาพี่น้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ